สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะป๋านะครับ ช่องที่จะมาแคสเกมในมือถือครับ ช่วงแรกๆนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยมีเกมใหม่มากครับ เอาเป็นเกมที่ผมชื่นชอบก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเป็นเกมใหม่ๆทั้งหมดนะครับ ผมจะพยายามหาดูว่ามีเกมไหนออกใหม่ปุ๊บ ผมจะโหลดมาเล่นให้เพื่อนๆดูปั๊บเป็นช่องแรกเลยครับ อ่าเกมนี้ก่อนครับวันนี้ครับ เกม Head Ball สอง ครับที่เห็นบนหน้าจอนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่เกมใหม่อะไรนะครับ แต่ว่าผมชอบครับ ชอบการส่วนตัวครับ เพราะผมชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้วครับ เรามาดูวิธีการเล่นของมันเลยครับ นี่ มา มันก็เผื่อบางคนยังไม่เคยเล่นนะครับ อ่า เราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ได้มาเล่นด้วยกันนะครับ นี่อย่างเท่เลยครับ เออหน้าเป็นแบบทางซ้ายเหมือนเมสซี่ นี่หน้าเป็นใครไม่รู้ คือนี่ผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เล่นมากเท่าไหร่เนี่ยมันยังมีแบบสอนอยู่เลยครับ มา เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูดีกว่าครับว่าเล่นยังไงนะครับ นี่จับคู่ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บอ๋อเจอเมสซี่เหรอครับเนี่ย โอ้โห
The players are ready to go. The match is about to get underway.
มา วิธีการเล่นนี้นะครับ คือด้านซ้ายครับเห็นครับลูกศรแล้วเดินหน้า
Tap the button to use your superpowers.
เดินหลังซ้ายขวาซ้ายขวาครับ อันนี้ตอนนี้เขาสอนเรื่องการใช้พลังครับนี่เราเปิดพลัง
Use...
ปุ๊บ
It's burning like a meteor.
ใช้พลัง
Here comes the fireball.
เดะปุ้ม นี่ครับเห็นไหม อ่าผม ดูเล่าให้ฟังครับอ๋อเข้าแล้วเห็นไหมง่ายๆครับ
He's dribbling the ball. What a mind-blowing goal.
คือมันก็จะ สุ่มๆมั่วๆนิดนึงครับเราเพิ่งเริ่มเล่นใหม่มันก็จะง่ายๆอย่างนี้แหละ
Perfect header. The ball bounced off the goalpost.
ครับ วิธีการเล่นนะครับ นี่ตรงนี้ครับ
A nice header.
ด้านซ้ายด้าน ขวาครับเอาไว้เดินครับนี่เดินหน้าเห็นไหมครับเดิน
He's hanging back and allowing his opponent to dictate the pace.
หลังเดินหน้าเดินหลังครับ นี่นะครับเออเราต้องพยายามไปให้บอลเข้าประตูครับ
Is it a goal?
นี่
No, off the crossbar. We're holding our breath now. The match is showing an astonishing last-second goal.
ปึ๊บอ่า ผมโดนยิงกันแล้วครับ <laughs> อ่า ส่วนทางด้านขวานี่นะครับโอ้ลูกบอลลูกใหญ่แล้ว
Big ball. Don't forget your second superpower.
โอ้มี power ที่สองปุ้มอ้าวเป็นน้ำแข็งขี้โกง
He throws the goalpost. We are in the final five seconds.
<laughs> เออ
The ninety seconds are over.
อ่านี่จบแล้วเรียบร้อยครับ
Your performance was very good for your first game.
อ่ะ เร็วเหลือเกินครับแมตช์หนึ่งนี่โอ้โหแป๊บเดียวครับ มันมีเวลาให้ตอนต้นนะครับแหมซึ่งตอนนี้มันยังเหมือนแบบในช่วงการสอนอยู่เขาก็ยังจะแบบสอนสอนอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ ก็เนี่ยเล่นมาเสร็จแล้วก็มาซื้อพลังได้อะไรอย่างนี้ครับ พลังพิเศษตรงนี้ครับ ปุ้มอ่ะอัปเกรดไปเลเวลสองอย่างนี้ครับ นี่ แล้วมาดูตรงพลังวิเศษตรงนี้ครับสำหรับเริ่มต้นเลยมันเพิ่งมีแค่นี้ครับเนี่ยครับ อืม อ่ะเดี๋ยวเลเวลสองแล้ว โอ้โห เปิดมาปุ๊บเลเวลสองป๊าบเลย อันนี้ก็จะคล้ายกับเกมทั่วไปนะครับแค่ว่าเราสามารถสะสมตัวสะสมของได้ครับ เหมือนอย่างตรงนี้เนี่ยเราได้ของแล้วป๊าบ ดูที่ได้อะไร เปิดเลยแงบ ปุ๊บ โรนี่เหรอ หน้าเหมือนเมสซี่เลย เอ้า เอ้า ได้อยู่ตัวเดียวเลย อ่ะ นี่อะไรเนี่ย ทัชจ้า เอามีผู้หญิงด้วยครับ อ๋อ หรือว่าสะสมครบปุ๊บ แล้วก็จะน่าจะได้ตัวเลยใช่ไหม ครับ อ่า นี่ก็จะเลือกตัวได้ตรงนี้ อ่าฮะ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม อ๋อ ก็จะมีพลังดูด้านข้างครับ โห จริงๆพวกเกมพวกนี้จริงๆรายละเอียดจะคล้ายๆกันหมดนั่นแหละครับ ดูด้านล่างนี่ตัวเยอะมากเลยเห็นไหม โอ้ มีตัวอะไรเนี่ย เป็นตัวหุ่นยนต์ มีตัวสิงโต หัวกะโหลก หมี อะไรเพียบเลยครับ โอ้โห มีเหมือนนักบอลจริงไหมอะ โอ้โห เลเวลเยอะมาก ต้องเลเวลเยอะๆหน่อยถึงจะได้นะครับ เรียกได้ว่าต้องเล่นกันไปยาวๆเลยทีเดียวนะครับ อ่า ขั้นแรกได้ตัวที่หน้าคล้ายนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะคล้ายเมสซี่นะครับ เนี่ยตรงนี้ <laughs> แล้วก็ตรงการเลือกตัวครับ ตรงนี้เลือกตัว แล้วก็นี่เลือกแบบอุปกรณ์เหรอ เสื้อ โอ้โห เลือกเสื้อ <laughs> เสื้อแบบเห็นอยู่แค่ปกอย่างเดียวอะ โอ้โห ยังจะพยายามจริงๆเลย ตลกดีนะครับ ไม่ต้องเอาตัวเลยเห็นไหมครับ เป็นแค่หัว แล้วก็ปกคอปกเสื้อ แล้วก็รองเท้าเลย แค่นี้พอ <laughs> รองเท้าก็เลือกสีอะไรได้ครับ เออ สวยสวยสวย แล้วก็มีพ็อปเพิ่มเติมครับ พวกหมวก พวกอะไรพวกนี้ แบบทุกอย่างนี่คือต้องเก็บการ์ดนะครับ เนี่ยด้านซ้ายตรงนี้ที่ว่า ศูนย์ทับยี่สิบ ตรงนี้ครับ ถ้าเราเก็บการ์ดครบแล้วก็จะสามารถใช้ได้ครับ ตรงนี้คือยังใช้ไม่ได้นะครับ อ่า ก็มีพวกแว่นอะไรพวกนี้ ว้าว เฟี้ยว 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 อ่า โอ้โห มีหางด้วย <laughs> อ่า ประมาณนี้ครับกับการเลือกตัวนะครับ อ่า แล้วก็จะสามารถซื้อได้ครับ เหมือนแบบว่าเนี่ย เราอยากจะซื้อการ์ดครับ ต้องใช้เพชรครับ ซึ่งเพชรตรงนี้ก็แน่นอนครับ ว่าจะหายากนิดนึงครับ แต่ถามว่าได้ไหมก็ได้เรื่อยๆครับ อ่า ลองดูครับ เขาบอกให้ลองใช้ดูก่อนเม็ดหนึ่ง อ่า ปั๊บ ลองดู งับ ดูนะว่าได้อะไรมั่ง บึ้มบัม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 บึ้ม เพียบ ได้เพียบเลยครับ โอ้โห สุดยอด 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 ของเยอะแยะไปหมดเลยครับ อ่า โอเค ก็ได้แบบ มันจะมีได้ฟรีตลอดทุกครั้งนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะเสียเงินเปิดนะครับ แล้วก็อันนี้เขาบอกเนี่ย เป็น Legendary Pack ครับ เป็นแพ็คแบบขั้นเทพเลย ซึ่งจะแพงหน่อย ร้อยเหรียญนะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครอยากได้ฟรีก็ได้ครับ นี่ดูนะครับ ตรงนี้เห็นไหม Open Now ปุ๊บ แต่เราต้องเสียเวลาดูโฆษณาสักนิดนึงเนี่ยนะครับ ซึ่งนี้ก็ใช้เวลาเมื่อกี้ขึ้นอะไร สามสิบ วิได้ประมาณ อ่ะ ลองดู ลองดูนะครับว่าถ้าไอ้พวกแพ็คที่ได้เปิดฟรีจะออกมาเป็นยังไงครับ ของที่ได้จะเฟี้ยวแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว้าว เกมนี้ก็น่าเล่นนะ ผมเล่นเกมเยอะเห็นโฆษณานี้ทั้งนั้นเลยเกมนี้เนี่ย อืม อ่า โอเค ปึ๊บ ดูนะครับว่าเปิดจากของแพ็คฟรีจะได้อะไรมั่ง ได้ห้าเองครับ น้อยจัง เออซึ่งก็โอเคอยู่นะครับอ่า ไปมันกลับไป นี่ครับทีนี้แล้วก็แต่ละวันที่เราเข้ามาเล่นครับก็จะมีของรางวัลให้เราอย่างนี้ครับนี่ถ้าอยากได้เพิ่มเติมเป็นคูณสองก็กดดูวิดีโอเหมือนเดิมครับแต่ไม่เป็นไรนี่ขี้เกียจครับเอาแบบเรารับไปก่อนนะครับอ่า โอเคอ่าแล้วก็มาดูกันหน้าตาครับตรงนี้ด้านบนครับด้านซ้ายสุดสีม่วงจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ครับก็คือแบบเลเวลเรานะพูดง่ายๆตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลสองครับเล่นมาได้พักเดียวเองครับแล้วก็เงินตอนนี้มี สองหมื่นเก้าพัน ครับตรงนี้ก็ใช้พวกซื้อของพวกแบบที่มันง่ายๆที่ไม่ใช่ของแพงๆของหายากอะไรอย่างนี้นะครับเพชรตัวนี้ที่บอกครับถ้าเป็นของแร่ๆของหายากจะใช้เพชรตัวนี้ซื้อนะครับอ่า และตรงนี้ก็คือ stadium ครับเป็นการเรียกว่าแบบคล้ายๆว่าแบบเป็นการบ่งบอกระดับของเราอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนอย่างตอนนี้ผมสี่ร้อยอยู่เห็นไหมครับจะอยู่ที่ stadium หนึ่งครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ยก็คือชัยชนะเหรียญที่ได้ต่อเอ้ยไม่ใช่เอาไม่เหรียญที่ได้ต่อการชนะแข่งขันก็จะได้แค่สองร้อยห้าสิบครับแล้วก็พลังก็จะมีสามอันนี้ครับแต่ถ้าเราได้ไปถึงแปดร้อยครับเป็นรูปตัวคนเนี่ยถ้าเก็บสะสมไปจนถึงแปดร้อยครับเราจะข้ามมา stadium สองครับอ่าซึ่งก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เหรียญที่ได้ต่อการชนะหนึ่งครั้งก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ไปเรื่อยๆครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้โหมีถึงสิบเลยนะครับตรงนี้อ่า นี่แหละครับการเล่นก็เป็นคร่าวๆง่ายๆอย่างนี้นะครับตรงนี้เมื่อกี้เราได้อะไรมาสามารถอัปเกรดได้นี่เนี่ยเพราะเมื่อกี้ผมได้การ์ดมาเพิ่มใช่ไหมก็อัปเกรดได้เลยครับ อัปเกรดก็จะเพิ่มหรือว่าจะใส่ skill card อะไรอย่างที่บอกนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เลยครับอ่าแต่ตอนนี้แม่ผมชอบตัวนี้ดีกว่าหน้าคล้ายเมสซี่ดี อ๋อให้ดูว่าอัปเกรดไปแล้วจะเป็นยังไงครับว้าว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  เอ่อก็ตรงนี้ครับ ก็คือให้ดูการ์ดทั้งหมดที่เรามีนะครับตอนนี้คือยังไม่มีอะไรเลยมีแค่การ์ดอันนี้เรียกว่าอะไรเหมือนเพิ่มขนาดตัวนะครับอ่าโอเคนี่แหละเอาเมสซี่ดีกว่าผมยังชอบอยู่คล้ายๆเมสซี่ดีชอบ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  ลองอัปเกรดดูครับว่าเป็นยังไง add skill card ได้ไหมอ๋อยังไม่มีลองอัปเกรดดูครับเมสซี่ ปุ๊บ ว้าบ อ้าว อ้าวไม่มีอะไร แค่เห็นเฉยๆแค่เห็นว่ามันอัปเกรดเฉยๆไม่ได้เป็นพิเศษอัปเกรดอีกทีนึง จะได้เก่งๆเลย ปั๊บ ปิ้ง อ่านี่ก็เพิ่มอะไรเพิ่มจัมป์ขึ้นมาครับอ๋อ เนี่ยทุกครั้งที่อัปเกรดเขาจะมีด้านขวาเนี่ยจะมีบอกอยู่ครับว่าอะไรจะเพิ่มเป็นอะไรอย่างนี้ครับเอาที่เอาให้หมดเลยไหนๆก็ไหนแล้ว ได้การ์ดมาเยอะอัพให้หมด ปั๊บ อ่า โอเคตอนนี้เมสซี่ของเราเป็นเลเวลสี่แล้วครับคือไม่ได้ชื่อเมสซี่นะครับแต่ว่าหน้าเขาคล้ายเมสซี่ครับอ่ะลองเล่นดูใหม่ดีกว่าอ่าคราวนี้เดี๋ยวเล่นให้เต็มที่เลยดูนะครับอ่า เริ่มเอ้ย นี่ก็จับคู่ครับกับฝั่งตรงข้ามครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือคนเหมือนเรานี่แหละเหมือนผมเนี่ยแหละครับ
I'm your host, John Motson.
อ่าลองดูกันครับอ๋อเมื่อกี้ผมยังอธิบายไม่จบเลยนี่
An exciting match awaits us.
เรา เดินซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ด้านขวาสามปุ่มครับ ตัวซ้ายสุดนี้จะเป็นตัวเตะเลียดพื้น
The ball is up for grabs.
ครับนี่เตะเลียด
Who will take the first shot?
พื้นอันนี้เตะโด่งครับ อันกลาง แล้วก็อันขวาสุดคือการกระโดดครับ อ่า
He's sending high balls to his opponent.
แล้วก็ต้อง แบบเนี่ยอ่าเป็นไง ครับบางทีมันก็
He scores with an amazing header. It's giant player time.
ง่ายๆนะครับ เหมือนเป็นเกมแบบงงๆเหมือนกันนะ บางทีเหมือนเราแค่ผมอยู่เฉยๆก็ได้อะมัน
Great header to deflect the ball. A powerful kick.
ก็ เข้าเอง หรือว่าบางที มันก็เตะมาเอ้า
He needs to shoot better if he wants a goal.
กระ เด้งหัวเราเข้าเฉยเลยอะไรเงี้ย ผมก็งงๆเหมือนกันนะครับ เกมแบบ บางทีก็มี จังหวะฟลุกจังหวะอะไรอย่างงี้บ้างครับ
Bounced off the goalpost. A shot from the air.
อ่า
What a finish!
แต่เรียกว่าอะไรอ่ะคือ
He scored right in the top corner.
ทักษะก็ ส่วนหนึ่งครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
A terrible shot, but he's not giving up yet.
ผมว่าเกมเนี้ยนะมีดวงสัก ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ได้ อ่า ลองดู
He's waiting too much by his goalpost.
อึบอึบอึบ
The referee could warn him.
อึบอึบ อึบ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  เอ้ย นี่แน่นี่แน่
He returned the ball brilliantly.
อ่า เห็นไหม เหมือนอย่างเงี้ยเขาก็ถอยมาโดนเองเนี่ย
And he scores.
มันจะเป็นประมาณนี้ นะครับนี่เนี่ย
He's looking for a goal with shots from the ground.
เราสามารถคุยกับฝั่งตรงข้าม เอ้ย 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 คุยกับฝั่งตรงข้ามได้ครับ ที่ด้านซ้ายมุมบนของหน้าจอเห็นไหมครับ นี่จะ มีใส่สติกเกอร์ได้ครับแล้วก็นี่
He bounced the ball off his own post.
อ่า เห็น ไหมครับ
The first forty-five seconds of
จุจุซะเลย ไป โดนไปอีกหนึ่งดอกครับ
the fans are going wild. Perfect strike.
<laughs> นี่ แน่
The gap keeps increasing.
เนี่ยบางทียืนเฉยๆเห็นไหม
Victory is very close.
ดูผมไม่ต้องทำอะไรเลย
This time he scored with his head. A shot towards the penalty area.
<laughs> นี่แน่ เห็นไหม คือบางทีจังหวะมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ตลกครับ ตลก เออ
He headed the ball onwards.
เออ นี่แน่ โดนซะ โอ้ โหขาดกระจุยครับ
The goal came with a brilliant header.
ด้านบนสกอร์ผมหกแล้วครับ ตรงกลางตัวเลขสีขาวนั่นคือเวลาครับ
He's trying to score from the ground.
ตอนนี้เหลือเวลาอีก
Only thirty seconds left until the ball meets the net.
ประมาณยี่สิบแปดวินาที ครับโอ้โห อัดสักสิบศูนย์ดีไหมเนี่ย
He's looking for a goal with shots from the ground.
นี่แน่ ฮึบเอาเฮ้ย
He headed the ball towards the goal.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
He keeps hitting the crossbar.
ไอ้หยิบดันดิ นี่ดันไว้ถ้านี่แน่เรียบร้อยเห็นไหมเขา โกตัวเอง
He did to himself what he couldn't do to his opponent.
โอนโก ปึ๊บฮึบกระโดดไปมงเปี้ยเปี้ยนี่ แน่เอ้ยเอ้ยโดนเสาเปี้ยนี่เรียบร้อยโอ้
Tried his luck with a header. An amazing header.
โหสิบศูนย์จริงครับเฮ้ยดูดิได้ไหม เฮ้ย no
He's keeping the ball on the ground to goal!
โดนเลยแม่พลาด
The ball is nestled into the net.
ใจร้อนไปหน่อยผมเปี้ย ไปนี่ เรียบ ร้อย
That goal was one of a kind. Fantastic. We are now waiting for the final whistle.
นี่แน่ มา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 หนึ่ง ศูนย์ yes
The referee has ended the match.
โอ้โห เป็นไง
A match with lots of goals, just the way we wanted it.
ล่ะครับ นี่ในลีกครับอยู่อันดับสิบเอ็ดครับก็คือทุกครั้งที่เราเล่นมันเหมือนแบบจัดลีกตามลำดับของเราอะไรประมาณนี้นะครับอันดับหนึ่งโอ้โห point แปดสิบหกนะครับตอนนี้ point ผมมีสามเพิ่งเล่นครั้งแรกครับอ่าโอเคก็ได้อยู่นะครับก็ต้องเล่นกันไปยาวๆเกมอย่างนี้อ่าต้องสะสมสะสมไปเรื่อยๆครับอ่าเนี่ยเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เติมลูกบอลตรงนี้ให้เต็มครับเพื่อจะได้อะไรเนี่ย เพื่อจะน่าจะได้รางวัลนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้นะตัวลูกบอลตรงนี้อ้าวเลเวลสามแล้วโอ้โหนี่เล่นแต่ละเลเวลเลยนะครับเนี่ยแหมง่ายจังเปิดเลยอู้ rare pack ด้วยเอานะครับอาจจะมีคิดโอ้โหสวยจัง อ่ะให้ตัวผมทองเยอะจังโอ้โหของเต็มเลย ปั๊บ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  ถ้าได้แพ็คบ่อยๆอย่างนี้ไม่น่าจะยากครับเกมนี้น่าจะได้ตัวใหม่อย่างเร็วนะครับอ่า นี่ตรงนี้เอ้ากดเล่นต่ออ่ะลองดูสักเอ้ยนี่เจอได้เนี่ยชินจิคากาวะหรือเปล่านะครับเนี่ย อ่ะลองดูสักตาหนึ่งอ้าววันนี้ผมตามอยู่
Match is about to start. The weather and field are perfect.
ฝั่งขวาแล้ว
Everything is good to go.
เนี่ยครับ เวลาที่เล่น ทั้งหมดเก้าสิบวินาทีครับนี่ไงอ้าวเอาโดนก่อนเลยผมอือ
Let's see who will have first possession. Great header to deflect the ball.
ปึ๊บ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 ไปซะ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 เรียบร้อย <laughs> คือเราสามารถดันคู่ต่อสู้ได้นะครับก็
He scored an own goal. The goalposts have shrunk.
แบบตลกดีฮะขี้โกง
It's hard to score now.
พลังย่อประตูนี่แน่
He's sending high balls to his opponent.
เรียบร้อยเอ้ยเอ้าโดน เสาอีกโดนคาน
He's waiting for his opponent to come to his side of the halfway line.
โดนคานเปี้ย
He headed the ball towards the goal.
นี่แน่ คือมันก็ต้องชิงไหวชิงพริบกันนะครับบางทีเราก็ต้องตั้งรับบางทีก็ต้องบุก ครับนี่เห็นไหม
He tried his luck with a header.
หรือว่าชิงจังหวะ
This time he scored with his head.
ครับ <coughs> หรือว่าฝั่งตรงข้ามกำลังตั้ง เอ้า
The match is two one.
อ่านี่ของโง่เองครับ <laughs> หรือว่าฝั่งตรงข้ามกำลังแบบตั้ง หลักอยู่แล้วก็ไปแย่งชิง
That's a fine header.
หม่งได้นี่แน่เห็นไหมอย่างเงี้ยเราไปแย่งได้ครับอึ๊บ
He's juggling the ball on his head. Both sides are giving their all for victory.
อยู่ที่จังหวะล้วนๆครับแล้วก็ เฮ้ยเกือบผม
Is it a goal?
อึ๊บอึ๊บ
No, off the crossbar.
ไป เรียบร้อยไม่ทันวู้ฮู
What's happening? An own goal.
้
It is three two.
เอ้ยโห จังหวะพลาดนิดเดียวครับกะจังหวะกระโดดพลาดไปหน่อยนึง เอาครับตอนนี้สูสีครับแมตช์นี้
We're halfway through the match. He's scored plenty from there before.
นี่เนี่ย
The equaliser can come at...
เรียบร้
What a mind-blowing goal.
อยเอาครับ ขอสักเหมือนเดิมครับสักสิบแล้วกันประตูเสีย
Perfect header.
อย่าไปนับครับเอาประตูที่ยิงได้พอ
The gap isn't that big, so the match is not over yet.
เพราะฟุตบอลนี้ยิงได้มากกว่าก็คือชนะใช่ไหม ครับอืม
He's like a fortress now.
อืม
Off the crossbar.
มา off the crossbar
Only thirty seconds left until the final whistle.
เฮ้ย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 เขาตัวเองเอาไว้สูสีครับนัดนี้
Goal, goal, goal!
นี่แน่โอ้โหยิงได้อย่างง่ายดายครับ
It's a goal. What a finish. He aims for the low corner.
นี่แน่นี่แน่
Great header to deflect the ball. Denied by the post again.
นี่เนี่ยเรียบร้อยเขากดตัวเอง ซะ
That's a legendary goal.
สุดยอดสุดยอด
He's trying to score from the ground.
อ๋อ no
Hats off to that amazing goal.
เนี่ยบางทีก็ พลาดครับคือบางทีผมเล็งจะกดตรงนี้แต่กดพลาดไปโดน อ่า
What an amazing goal. Right into the back of the net.
ได้ เหมือนเดิมได้เหมือนเดิม
The match is close to an end.
นี่เนี่ย
He headed the ball towards the goal.
นี่เนี่ยดันไว้ดันไว้
We're now waiting for the final whistle. He tries and the match has ended.
เอา เอาเกือบเข้าเอาอันนี้โชคดีนี่ไม่ได้เนี่ยผมไม่เสียประตูเนี่ย
Goals were raining in from every direction.
กรรมการเป่าหยุดก่อนที่บอลจะเข้าประตูครับโอ้โห
What a match.
เรียบร้อยครับโอเคนี่ผ่านครับก็ชนะเจ็ดต่อสี่ครับนี่ครับอ่า นี่เราสามารถแบบดูวิดีโอเพื่อให้ได้แต้มหรืออะไรก็ตามตรงนี้คูณสองได้ครับอะไรขึ้นมาแล้วกดดูได้ครับถ้าเราอยากเล่นนะครับอ่านี่โอเคเรียบร้อยครับตรงนี้อ้าว อันนี้ก็มีแบบเชสที่ได้เออเป็นหีบนะครับที่ได้รางวัลพิเศษต้องดูโฆษณาอีกแล้วครับทุกอย่างเป็นโฆษณาทั้งหมดเลยครับก็ไม่แปลกโอ้นี่มี free gift ครับอ้าว
ครับผมซีศิวัฒน์นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพเดิมๆที่ผมว่าทุกๆท่านก็คงเห็นมาหลายปีแล้วนะครับแน่นอนครับนิวเวย์คอลไวนี่ผมทานมามากกว่าห้าปีครับ
ดูโฆษณาอีกแล้วครับ ว้าพี่ซีหล่อจริงครับ ผมเคยเจอตัวจริงมาแล้วในรายการหนึ่ง สองสาม ranking ครับหล่อจริงครับพี่แกนหล่อวิ่งมากเลยครับนี่
ในยุคสมัยนี้ผมว่าคอลลาเจนเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจะมีสักกี่เจ้าล่ะครับที่มีอายุ
อ่า โอ้โห ใช้เวลานานพอสมควรเลยครับ แหม น่าไปเก็บค่าโฆษณาจริงๆเลย
แบรนด์มามากกว่า สิบปีอย่าง New Way
<laughs> พี่ซีเร็วๆ เพื่อนๆจะดูผมเล่นเกมต่อ
อยู่มานานสิบปีแล้วนะครับ เคล็ดลับของผมง่ายมากเลยนะครับ ทาน สอง เม็ดก่อนนอนพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ตื่นมาหน้าใส
นะ อ่าไม่แต่นี่ครับคือผมก็ให้ดูว่าเพื่อนๆที่อยากได้ของฟรีจากในเกมอ่ะมันสามารถได้จากการดูโฆษณาแบบนี้นั่นแหละครับก็คือยอมแบบเสียเวลานิดนึงเพื่อที่จะได้ครับ
ถ้าซูมเข้ามาใกล้ๆคุณจะเห็นเลยนะครับว่าหน้าตอนนี้ผมหน้าใสมากเลยสามสิบเจ็ดแล้วนะครับ แต่ยังหน้าใสอยู่เพราะมีตัวช่วย
แต่ผมแนะนำครับว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องก็ได้ครับ เราเสียเวลาเราเปล่าๆนะครับทีนี้ผมลองกดดูมีอะไรก็ลองลองดูครับ โอเค Energy ครับอ่า มาแล้วก็จะมีตรงไหนอีกนี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ มันต้องตั้งชื่อไหมเออเดี๋ยวผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนี่ อ๋อมันสามารถเลือกปรับปุ่มได้ครับ นี่เรียกว่าปุ่มนี้ไปไว้ตรงนี้ตรงนั้น หรือว่าจะสลับสลับไม่ได้ครับว่าจะไว้ชิดไว้ชิดมุมอะไรอย่างนี้ครับนี่ตรงนี้อ่าสามารถเลือกได้เลยเดี๋ยวถ้าจะแบบรูปเดิมก็ reset เลยแบบเดิมอย่างนี้ ซึ่งเอาแบบเดิมไม่แหละดีแล้วเนาะ อืม แล้วก็เราสามารถสร้างชื่อสร้างอะไรได้ไหมอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะครับแต่อาจจะสามารถเชื่อมต่อกับ Facebook เพื่อเล่นได้นะครับเออนี่เชื่อมต่อได้ตั้งร้อยเหรียญเนี่ยเห็นไหม อ่าเออดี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 เดี๋ยวเชื่อมต่อกับ Facebook ซะหน่อยนะครับอ่า มันจะได้เป็นข้อมูลของเราเผื่อบางทีเราอยากเล่นกับเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ อ่านี่โอ้โหมาซะชื่อเต็มเลยครับนี่ เปลี่ยนไหม อ้าวไม่เปลี่ยนเหรอ อ้าวนี่ไงตั้งชื่อได้นี่ไง อ่านี่ครับ ตั้งชื่อเอาเป็นชื่อช่องนี้แล้วกันนะครับนี่ชื่อปะป๋าน่าจะมีคนใช้แล้วแน่เลย นั่นไงว่าแล้วเชียว ต้องเป็นปะป๋าแล้วก็ห้าห้าห้าแล้วกันอ่า Infinity อ่าไม่ซ้ำใครแน่นอน อ้าว อ้าวตั้งชื่อได้แค่ ปะป๋าห้าห้าห้า Infinity <laughs> เอ้าจะเปลี่ยนอีกไม่ได้แล้วจะเปลี่ยนอีกต้องเสียเงินอีกโอ้ย อ่าแล้วตรงนี้ผมอยากจะเปลี่ยนประเทศยังไงนี่ทำไมตอนนี้ผมเป็นสัญชาติอังกฤษอยู่นี่ครับ ผมจะไปเปลี่ยนตรงไหนเนี่ย น่าจะอยู่ที่ภาษาที่เลือกมั้งครับเลือกเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นอังกฤษนี้ครับอ่ะโอเคก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับเกมอ้าวชื่ออะไรแล้วอ่ะลืมแล้ว Header อะไรนะอ้าวเดี๋ยวลืมมาดูทีครับ Header เออ Headball ครับ Headball ภาคสองแล้วนะครับนี่เกมเป็นประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนอยากเล่นก็ไปโหลดได้เลยนะครับเข้า Google Play แล้วพิมพ์นี่เลยครับ Headball สอง หรือไม่ก็กดที่ลิงก์ใต้วิดีโอผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ไว้เผื่อเพื่อนอยากจะเล่นนะครับอ่าไปลองเล่นกันดูนะครับแล้วเป็นยังไงก็เนี่ยมาดูครับเจอตัวผมได้นะครับอ่าเดี๋ยวชื่อชื่อไปไหนแล้วนี่นี่ครับปะป่าห้าห้า Infinite นะครับ <laughs> โอ้ย ชื่อก็ได้ไม่เต็มก็ไม่บอกผมนะนะจำไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆแบบเอ้ยอยากเล่นอยู่พอดีแล้วก็อยากจะมาเล่นกับผมก็ได้ครับแต่นี้เดี๋ยวผมก็จะเล่นบ่อยๆครับสนุกดีครับใช้ได้ครับโอเควันนี้ก็เป็นเท่านี้นะครับเกมที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมจะพยายามลงวิดีโอทุกวันเลยแล้วกันนะครับช่องเกมนี้ก็สนุกดีครับผมจะพยายามหาเกมใหม่ๆเกมสนุกๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเผื่ออันไหนตรงกับที่เพื่อนๆเล่นอยู่เราก็ได้มาเล่นด้วยกันเลยยูฮูโอเควันนี้เจอกันครับเมสซี่ของผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ